สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1นะครับในวันนี้นะครับเราจะเรียนกันในหัวข้อ ครอบครัวของฉันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ 1. สามารถระบุสมาชิกของครอบครัวได้นะครับ 2. เห็นความสำคัญของครอบครัวนะครับ สมาชิกในครอบครัวนะครับของนักเรียนมีกี่คนนะครับมีใครบ้างนะครับ เช่นพ่อแม่นะครับหรือตัวนักเรียนเองนะครับ บุคคลใดนะครับเป็นหัวหน้าครอบครัวของนักเรียนนะครับบางคนก็มีพ่อนะครับเป็นหัวหน้าครอบครัวบางคนก็มีแม่นะครับ อันนี้คือตัวอย่างครอบครัวนะครับอันนี้เป็นครอบครัวใหญ่นะครับมี พ่อแม่ลูกนะครับแล้วก็มี ปู่กับย่านะครับปู่ย่าตายายอยู่ด้วยกันนะครับ นี่นะครับตัวอย่างครอบครัวนะครับ ครอบครัวหมายถึงอะไรนะครับ ครอบครัวเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับ เราเกิดและเติบโตในครอบครัวโดยมีพ่อแม่หรือผู้ปกครองนะครับเป็นผู้เลี้ยงดู สมาชิกในครอบครัวนะครับอาจจะประกอบด้วยพ่อแม่ลูกนะครับ หรือบางครอบครัวนะครับอาจมีปู่ย่าตายาย หรือลุงป้าน้าอาพี่น้องหรือญาติคนอื่นๆนะครับอาศัยอยู่ร่วมกันนะครับ ครอบครัวนะครับมี2แบบนะครับคือครอบครัวเดี่ยว และครอบครัวขยายนะครับ ครอบครัวเดี่ยวนะครับเป็นกลุ่มคนประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูกนะครับ ครอบครัวขยายนะครับ เป็นกลุ่มคนนะครับที่ประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูกนะครับตลอดจนถึงเครือญาติของพ่อแม่นะครับ เช่นปู่ย่าตายาย รวมทั้งลุงป้าน้าอานะครับอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ นักเรียนนะครับได้ทำอะไรร่วมกับบุคคลในครอบครัวบ้างนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับ ความรักความผูกพันของสมาชิกในครอบครัวนะครับ สมาชิกในครอบครัวมีความรักใคร่สามัคคีไม่ทะเลาะกันนะครับ สมาชิกในครอบครัวนะครับได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะครับ สมาชิกในครอบครัวนะครับได้ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับในเรื่องต่างๆนะครับ สมาชิกในครอบครัวนะครับได้ทำกิจกรรมทางสังคมนะครับตามความเหมาะสมเช่นไปเข้าวัดทำบุญนะครับหรือว่าไปตักบาตรนะครับตอนเช้า ประมาณนี้นะครับ บางครอบครัวนะครับ อาจจะไม่ได้นับถือศาสนาพุทธนะครับ อาจจะนับถือศาสนาคริสต์หรืออิสลามนะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ หรือปู่ย่าตายาย อบรมสั่งสอนลูกหลานนะครับ ให้เป็นคนดี พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ เอาใจใส่ด้านการศึกษาของลูกนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นการบ้านนะครับ ทำใบงานนะครับ เรื่องครอบครัวของฉันนะครับ ให้นักเรียนวาดภาพสมาชิกในครอบครัวของตนเองนะครับ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามนะครับ และระบุสมาชิกในครอบครัวของตนเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ